พี่จะขึ้นฝั่งนี้ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 เดือนพฤษภาคม 2564 ครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ วันหยุดที่โรงงานครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินชมป่านะครับ ไปดูป่าเลาะๆที่พักที่ผมทำงานอยู่ ว่าจะเจออะไรบ้างวันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆอย่างครับ ที่นี่เกิดขึ้นใหม่ อย่างนาข้าวที่นี่เขาก็ปลูกแล้วครับ แล้วก็พาไปดูต้นไม้ใบหญ้าบนภูเขาครับ แล้วก็จะไปดูซิว่าเราจะเจอสัตว์อะไรบ้างครับ ที่แน่ๆผมว่าต้องเจอฟานแน่ๆครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางภูเขาลูกนี้ครับ ภูเขาลูกฝั่งด้านตะวันออกฝั่งนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นป่าใหญ่ แต่ที่จริงป่าหลังบ้านก็มีนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เดินไปดูก็เห็นรอยเท้าฟานเหมือนกัน แต่วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปขึ้นทางฝั่งตะวันออกก่อนครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกันครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้ แล้วก็ค่อยๆขึ้นเขาไปข้างบน แต่ก่อนตรงนี้ปีกายเขาปลูกโสมกันนะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรกันครับ ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ดอกไม้ครับ มาป่าอย่างนี้ก็ต้องใส่รองเท้าบูทนะครับ ให้ดี แล้วก็ลองเป็นรองเท้าหุ้มข้อด้วยจะดี เพราะว่าก็มันจะมีงูเหมือนกันครับ งูที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นงูพวกคล้ายๆงูหางกระดิ่งครับ ตัวสั้นๆครับ แต่ก็ไม่ค่อยเจอมากนะครับ นอกจากป่ารกๆ เพื่อนเห็นตอนนี้ก็คือแปลงนาครับ แปลงนาที่เกษตรกรเขาได้เพาะปลูกกันตั้งแต่อาทิตย์ก่อนครับ แต่นี้ก็ยังมีอยู่ 4-5 บิ้งครับ ก็เป็นนาขั้นบันไดนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นนาขั้นบันไดครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูแปลงนาสักครู่นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านตึกนู้นก็คือตึกเดียวๆหลังเดียวนั่นก็คือบ้านที่พวกผมอาศัยอยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นที่เก็บชิ้นงานของโรงงานครับ เห็นเครนเหลืองๆ2ตัวนั่นก็คือที่โรงงานครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป่าด้านตะวันตกนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นก็จะมีไก่ป่าครับไก่ป่าตัวหนึ่ง ครับไก่ป่าที่ขันประจำครับไก่สวยมากครับผมเจอวันก่อนแล้วครับหางสวยมากครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฟาร์มครับฟาร์มวัวครับที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นก็คือฟาร์มวัวแล้วก็เฮาส์ ครับ ให้ดูต้นกล้าครับ นี่คือ ที่ดำไม่หมดนะครับ แปลงนา แล้วก็จะมีเนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดเองหรือว่า มันเกิดตามธรรมชาติหรือว่าเขาเอามาปล่อยนะครับ นี่ก็คือแหนแดงครับ แหนแดงเนี่ยผมเห็นสังเกตเห็นก็คือ มันมีทุกแปลงนาของประเทศเกาหลีเลยครับ ก็คือที่นี่เขาจะหมักดินไว้ก่อนเอาน้ำใส่แล้วก็จะหมักดินตีดินให้ไถ แล้วก็หมักดินเอาไว้ครับให้เกิดจุลินทรีย์ให้เกิดไส้เดือน เยอะๆครับพอถึงเวลาแล้วก็มาปั่นปั่นเสร็จแล้วเขาก็ วันสองวันเขาก็พร้อมเขาก็มาปลูก ข้าวได้เลย ก็อย่างที่ท่านผู้ชมแปลงเนี้ยที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็ เขาก็จะ บ่มดินหมักดินไว้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็คือสูบน้ำใส่ เฉยๆใส่ไว้ให้ค่าวัชพืชแล้วก็ให้ไส้ดงไส้เดือน หมักหญ้าให้เกิดอาหารตามธรรมชาติ ตามกระบวนการหมักดินครับ เสร็จแล้วอย่างอาทิตย์ก่อนเขาก็มาตีดินแค่วันสองวันพอฝนตกเขาก็มาปลูกเลย ความสูงของต้นกล้าก็อยู่ประมาณ สัก ตอนนี้ครับ ก็อยู่ประมาณสัก10 เซนนะครับ ประมาณ10 เซน เนี่ยครับท่านผู้ชมดูได้ครับ เนี่ยครับ เขาปลูกในกระบะปลูกนะครับเสร็จแล้วก็ใช้เครื่อง ดำนา เป็นแถวครับระยะห่างของ ต้นกล้าก็อยู่ประมาณสักคืบหนึ่ง ครับคืบหนึ่ง เห็นจะได้ ครับ หอมอะไรเนี่ยผมว่าหอมดอกกุหลาบ ไปครับเราไปกันต่อ เมื่อกี้นี้ โดรนมีปัญหาครับ มันขึ้นข้อความมาว่าระยะทางจำกัด ครับ แล้วมันก็บินกลับไอ้จุด home point ของที่มันขึ้นมา ผมก็ต้องวิ่งตามไป ครับ แล้วก็ โดรนร่วงครับ ลงผิดตำแหน่งที่โรงงานผลิตครับ ร่วงลงมาหงายท้องเลยครับ ดีว่าไม่หักครับ แต่กล้องมีปัญหานิดหน่อยครับ แต่กล้องมี หน้าเลนส์ไปโดน เศษหิน ทำให้มีฝ้า ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ จะเป็นฝ้าด้านบนด้านซ้ายมือ ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ ครับ ก็ถือว่าเป็นโดรนตัวแรกที่ เอามาทดลองใช้งานครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น ป่าข้างหน้าครับ นี่เราก็เริ่มที่จะเข้าป่ามา แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ป่า ตอนช่วงหน้าหนาวนี่หน้าหิมะตกนี่ ป่าโล่งเตียนไปหมดเลยครับ ตอนนี้หญ้ารกกลับมาคืนแล้ว นี่ครับ อันนี้คือแบบที่โล่งๆนะครับ ดูหัวเข่าผม ครับ อันนี้ที่โล่งๆใต้ต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเข้าไปลึกๆนี่ป่าก็จะรก เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมสำรวจเท่าที่สำรวจได้นะครับ ดูความเป็นธรรมชาติของประเทศเกาหลีใต้เขาครับอันนี้ต้นหม่อนครับ เดี๋ยวช่วงที่ สุกแล้วจะมาถ่าย อีกให้ดูอีกครั้งครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับรสชาติเป็นยังไง แต่ผมก็ว่ารสชาติก็หวานนะครับหม่อน ไปครับเราไปกันต่อ ขึ้นไปทางนี้ครับ ดูซิว่าเราจะขึ้นได้แค่ไหน ที่ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปทางนี้ครับ ดูสิครับว่ามันรกขนาดไหน ช่วงที่ หน้าหนาวที่ผ่านมาฝั่งนี้มองเห็นทะลุปโป่งเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่หญ้าครับ สีขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นก็จะเป็นดอกกุหลาบป่า อย่างนี้ครับ นี่คือดอกกุหลาบป่าเริ่มโรยแล้วครับ ช่วงนี้ เพราะว่าออกดอกมานานแล้ว ครับ ผมไม่มีโอกาสถ่ายช่วงที่ออกดอกเยอะๆแรกๆให้ท่านผู้ชมได้ดู กุหลาบป่าครับ เป็นกุหลาบเครือครับ ดอกเป็นช่อๆมีสีขาวสีเดียวครับ ใบก็คือกุหลาบนี่แหละครับ เหมือนกุหลาบเลยแต่เป็นกุหลาบเครือ ออกดอกเป็นพวงเป็นช่อครับ ดอกเล็กๆครับ มีชั้นเดียว 5 กลีบ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันต่อไป ล่องน้ำข้างหลังผม ครับ ไปเราเดินในร่องน้ำนะครับ เพราะว่า ในร่องน้ำเนี่ยไม่รกข้างบนนี่รกมาก ได้ยินเสียงฟานไหมครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ฟานมันจะร้องสังเกตดีๆนะครับ มีนกเขาด้วย เสียงบินมาจากข้างบนนี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆจะได้ยินเสียงฟานนะครับ มันจะร้องวุ๊ก วุ๊กวุ๊กอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ไปเราไปกันต่อครับ ไปเท่าที่ไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แอ่งน้ำครับ แอ่งน้ำที่ไหลมาจากลำธารข้างบนครับจะเป็นสายน้ำยาวๆเลยนะครับ จะมีแอ่งใหญ่อยู่ฝั่งนู้นอีกแอ่งนึงครับไปครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องทางเดินครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เพื่อนๆอันนี้จะเป็นร่องทางเดินสัตว์นะครับลงมาทางนี้ นี่ครับ ช่วง หน้าฝนเนี่ยจะเห็นรอยเท้าสัตว์ร่องทางเดินของสัตว์ชัดเจนมากครับ เพราะว่ามันจะมีแต่ใบไม้แล้วก็ดิน แฉะดินเปียกๆครับสัตว์ เดินไปทางไหน ประจำนี่ก็จะเห็นเด่นชัดมากครับ ใครที่ชอบสายธรรมชาติถ้าเข้ามาใน ป่าเวลาช่วงหน้าฝนนี่ผมถือว่าสุดยอดนะครับจะเห็นพวกมอส ตระกูลมอสตระกูลเห็ดเยอะเยอะเลยครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือต้นไม้ที่มัน ตายแล้วแล้วก็มันก็โค่น ลงนะครับ ยังไม่ตายนะครับ <laughs> คิดว่าแต่ตายแล้ว เห็นตะกรุดมอสครับขึ้นแล้วก็เห็ด ขึ้นโอ้สวยงามครับ แต่ก็ระวังหน่อยนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ ได้ยินเสียงฟานมาแต่ไกลฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น แต่ป่าก็รกมาก แต่จะเดินพาไปดูลำธารตรง ข้างหน้านี่ครับเป็นแอ่งใหญ่สักหน่อยหนึ่ง ครับ ไปครับ ไปครับไปทางนี้กัน โอ้โหรกมากครับ นกเขาครับ นี่ครับเป็นแอ่งน้ำ เป็นแอ่งน้ำ เดี๋ยวออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆรกมากครับ เราก็ออกมาทางเดิมนะครับเพราะว่า เข้าไปแล้วประมาณสัก 300-400 เมตรนี่มันรกมากครับ รกจน มันน่ากลัวครับ เพราะว่ากลัวจะ สัตว์ใหญ่ไม่กลัวนะครับเพราะว่าจะกลัว งูซะมากกว่า เพราะว่าที่นี่โขดหินเยอะครับพวกงูเป็นพวกงูมีพิษพวกงูพวกคล้ายๆหางกระดิ่งตัวสั้นๆ ครับ พวกนั้นเยอะ ครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นครับไปอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นข้างบนนั้นจะรู้สึกว่า จะเตียนหน่อยจะโล่งหน่อย ครับไปครับไปฝั่งนู้นกัน เอาละครับทีนี้เราจะมาขึ้น เขาลูกฝั่งนี้กันบ้างครับเพราะว่าฝั่งนี้ก็จะ พอขึ้นได้หน่อยเตียนๆหน่อย เรายังไม่เจอสัตว์ใหญ่เลยนะครับหวังว่า เขาลูกนี้จะเจอสัตว์ใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นร่องน้ำที่ ลงมาจากเขาฝั่งนู้นครับ เลาะๆไปนู่นครับขึ้นข้างบนเขา นี่ก็จะเป็นต้นที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นต้น แคนะครับแคเกาหลีดอกสีขาวๆเป็นช่อๆพวงๆหอมๆคล้ายๆกับดอกมะลิเหมือนกัน ดอกกินได้ยอดกินได้ครับเอาไปต้ม ช่วงนี้ร่วงหมดแล้วครับ ไปครับไปต่อ ผมจะเอาโดรนบินสำรวจก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะเจอสัตว์ใหญ่อยู่ตามร่องน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงนาอีก3แปลงครับ3แปลงเป็นขั้นบันไดขึ้นไป ไม่แน่ฟานอาจจะอยู่เลาะๆแถวๆนี้ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นผ้าใบแล้วก็สแลนที่ชาวบ้านเขาเอากางเอาขึงล้อมแปลงนานะครับ ก็คือไม่ให้สัตว์พวกหมูป่าพวกฟานเข้าไปทำลายครับทำลายนาข้าวครับ ไปเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินขึ้นสำรวจก่อน โชคดีอาจจะเจอตัวครับ สรุปก็ยังไม่เจอตัวอะไรครับไปเดี๋ยวผมเดินสำรวจไปต่อครับ ไปทางนู้นครับ นี่ครับรอยฟานครับเมื่อคืน ลงมากิน ลงมาหาอะไรกินข้างล่างครับนี่รอยฟานครับ2 นิ้ว สัตว์กีบครับ นี่ก็เหมือนกันครับจะให้ท่านผู้ชมดูนาข้าวอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงที่อยู่ด้านบนถัดมาครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะดำปักดำก่อนครับ ความสูงของกล้าก็อยู่ประมาณสัก15 เซนได้ละ ความสูงตอนนี้ของต้นกล้าครับ อันนี้ก็คือกล้าที่ทางชาวบ้านเขาปลูกไม่หมดนะครับ เกษตรกรปลูกไม่หมด ระบบรากเขาดีมากครับ เห็นไหมครับเนี่ยความหนาประมาณสัก5 เซน5 เซนได้เลย3 เซนได้เลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งโน้นครับไปครับ เที่ยวชมธรรมชาติที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ ตามสไตล์วันหยุดของช่อง คนไทยคิดถึงบ้านครับ คนไทยไกลบ้าน คนไทยคิดถึงบ้าน ครับ ที่โรงงานหยุดวันเดียวครับ ก็คือวันอาทิตย์ ก็จะมีวันนี้แหละครับที่ได้ พักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัย ส่วนใหญ่ผมก็จะ เดินออกถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แต่ วันไหนเหนื่อยๆอาทิตย์ไหนเหนื่อยๆมาก็จะหยุด อยู่ห้องครับ วันนี้ก็ถือว่าถือโอกาสครับ เพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชม ยาวๆนานละครับ ฝั่งนี้ฟานก็เยอะครับ ฟานก็เยอะ ต้นไม้เขียว ป่ารกแล้วครับ ไปครับไปต่อ ผมว่าผมจะเอาโดรนบินสำรวจก่อนกันแล้วกันนะครับ เผื่อจะเจอ ไอ้พวกสัตว์ใหญ่เป็นพวกฟาน เพราะว่า มันจะได้ไม่สังเกตเห็นเราครับ เพราะว่าถ้าเราเดินไปนี่เนี่ยได้ยินเสียงมันจะ ไปก่อนไปครับ เดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินสำรวจกัน ไม่เจออะไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินไปดีกว่า เดินไปฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนี้ครับ เนาะครับไปครับ ผมได้ยินไก่ป่าตรงนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าวันนี้โชคดีเราอาจจะได้ดูไก่ป่าครับ ไก่ป่าตัวสวยๆหางยาวๆ ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งครับที่นี่ ตอน อาทิตย์ก่อน ครับ เดินไปเล่นตอนเย็นๆ หางยาวมากครับบินขึ้น ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งที่เห็นขันประจำแต่ยังไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่วันนี้ครับนี่ตรงนี้ครับใกล้ๆเลย ถ้าโชคดีเราจะเห็นครับไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ ค่อยๆนะครับตรงนี้ ขึ้นไปแล้วครับผู้ชม แต่ป่ารกมาก ก็เลยไม่ได้เห็นตัวนะครับ ฟังแต่เสียงก่อนครับ เดี๋ยวลงกันไปฝั่งนู้นครับ รู้สึกตอนนี้ เขาลูกไหนก็หญ้ารกครับ ที่เคยขึ้นช่วงหน้าหนาวนี่ พอหน้าฝนมานี่ขึ้นไม่ได้เลยครับ รกมาก สงสัยทริปนี้ คลิปนี้จะไม่เจอสัตว์ใหญ่แล้วครับ กลิ่นตรงนี้กลิ่นสาบฟานเยอะมากครับกลิ่นแรงมาก เดี๋ยวคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาขึ้นเขาลูกนู้นครับ ดูซิว่าจะเจอตัวอะไรหรือเปล่า จะเจอไก่ป่าหรือว่าจะเจอฟานหรือเปล่าครับ คลิปนี้โชคร้ายครับไม่ได้เจอครับ แถมโดรนยังมีปัญหาตกอีกครับผม กล้องจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย